นี่มโนนะครับที่มโนเรนเจอร์ครับ ยังไม่ผลนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผมขอนั่งดูก่อน
ไม่นาน
อ๋อ
จะได้
ได้หมดเราพวกเราแหละละกันเองทั้งนั้น อันดับห้าพกรอนงวลจากโคราชหนุ่มเมืองโคราช อารันเผือกจิตจากโชคชัยสี่ เผือกจิตทีม ผู้ใหญ่นิวจากเต็นท์รถมือสองราชบุรีรถสวยสวยเชิญพบที่นี่ อันดับสองพุทธิชัยสอนแตงทีม พี พี ที พี อาร์ เอส ลพบุรี และอันดับหนึ่งครับโอ้โห นี่อันดับสองนะครับพุทธิชัยสอนแตง อันดับหนึ่งครับสิงห์ทางเรียบวันนี้มาพิชิตทางฝุ่น ขจรศักดิ์สงขลาหรือคุณบอยขจรศักดิ์ซุปเปอร์บอยเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับโอ้โห ซุปเปอร์บอยขจรศักดิ์ณสงขลาทุเรียนด้วยเดี๋ยวทุเรียน ทุเรียนจากห้าอันดับ เริ่มเริ่มเริ่มเดียวที่หนึ่งที่เดียวรุ่นละที่หนึ่งที่เดียวเข้ามาก่อนพี่พี่แดงครับพี่แดงครับเอ้ยพระกรเดี๋ยวก่อนมีเรื่องเลยไม่รู้นะผมไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวมีเรื่องนะเดี๋ยวมีเรื่องนะ อ่ะปรบมือสำหรับสองล้อหน้าโอ้โห เราเราเรียนเชิญทีละคนลองลองประธานชมรมนะครับมาเถอะ ลุ้นหน้าดูเลย อ่า ท่านประธานชมรมบอกว่าหน้าถ้วยยังไม่หันออก ครับเรียบร้อยมากมายนะครับที่พากันมาในวันนี้เพราะฉะนั้น ไอตอนที่แจกทุเรียนเนี่ยนะ มันเข้าเรื่องเลยนะ โอ้โหคุณจรัญแซ่ล้อวันนี้เอาตัวเกือบไม่รอดเพราะอายุเยอะจะมาแจกทุเรียน อันดับสองนะครับคุณชายันนะครับ ชายันหลงทองนะครับ ชายันหลงทองนะเออสิงโกนนะครับที่บ้าน อันดับสองครับ โอ้โหป๋าแจกทุเรียนด้วยระวังทุเรียน ผมละเสียวจริงๆไม่เป็นไรครับรองเท้าเรากันทุเรียนได้ครับอลันพงศักดิ์ครับ มอบทุเรียนเงาะสบู่ยาสีฟันอ้อมอบหมดวันนี้ อ่ะ ถ่ายรูปเป็นที่ท่านอลันทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นเอแบบเดี๋ยวท่านอลันพงศักดิ์ทั้งสิ้นเลยนะครับท่านนายก เทศมนตรีเทศบาลตำบลปัตถุยนะครับ อ่าสั่ง รุ่นต่อไปสองล้อหน้ามือใหม่เตรียมตัวนะครับ ครับ อันดับสี่หมายเลขสองครับคุณธนิดาประภัสสร ธนิตานะฮะ ธนิตาเดี๋ยวแก้ไขคะแนนเก็บนะครับเป็นธนิตานะครับประภัสสรนะครับ ถึงมอเตอร์สปอร์ต ไม่แข่งขันคนเดียวนะครับตบมือดังๆหน่อยที่เดินสู้กับผู้ชายได้อย่างสบายๆ แต่เธอบอกสีที่ว่าโอ้ สุรรัตน์ชอบครับสุรรัตน์ชอบทุเรียนเอาครับตังชาโตๆนะครับ อันดับสองคุณนพพลโชติศักดิ์นะครับจาก พี พี ที พี ไอ ลพบุรี อันดับสองเชิญครับ ปรบมือด้วยครับโอ้โหเอ็กจังเลย ทุเรียนหนึ่งลูกจากสวนของท่านนายกอลัน นะครับ อันดับหนึ่งลงรับตังค์ไปซะไม่บอกด้วยนะครับ อ่าถ่ายรูปต้องลงชื่อน้ำมันบริษัท ผมเดี๋ยวผมลงแน่แน่ อาร์ตอาร์ตใส่รองเท้าแตะระวังด้วย หล่นตู้ลงไปเรื่อยๆเลยอาร์ตนะ เป็นนะครับ พรุ่งนี้ขอเรียนเชิญท่านนักแข่ง อาวุโสนี่นะครับอันดับสามนะครับคุณปิยาหงทองจากทีมไลฟ์แม็กซิมาสองนะครับคู่นี้แข่งมาด้วยกันเคยฟาดกันมาแล้วนะครับตอนนี้มามอบรางวัลให้ และอันดับหนึ่งครับเฮียซึ่งไม่มีเวลาจะทำการค้าเมื่อคืนไปสระแก้วสั่งทุเรียน ไม่ซ้อมเสร็จไปสระแก้วสั่งทุเรียนสมศักดิ์มุนีครับจากทีมปตทตบมือดังๆเลยครับ
ไม่นาน
ระบาด
เราคงจะได้สมใจ
คุยกันได้นะครับแต่ท่านนายกเพราะว่าเขาเป็นผู้ค้าส่งทุเรียนรายใหญ่ ต่อไปจะเป็นรางวัลในรุ่น รถยนต์สี่ล้อโอเพ่นนะครับซึ่งเป็นรถที่เร็วที่สุดในนะครับท่าน นายกเทศมนตรี ตำบลกระผือนะครับพร้อมทุเรียน จากท่านนายกนะครับความสะดวกในการแข่งขันทั้งวันในวันนี้ท่านนายกมอบให้เราทั้งสิ้นต้องขอกราบขอบคุณท่านนายกอลันพงศักดิ์ท่านนายกเทศมนตรีดังๆหน่อยโอ้โหพวกรักนานๆแต่มาถึงตอนนี้ประทับใจคนดู ข้าวประกอบและทุเรียน ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ นายกเทศบาล นายกเทศมนตรีนะครับเทศบาล กระผือนะครับมอบรางวัลต่อไปเลยนะครับ โอ้โหหล่อจังเลย เชิญครับ อ่ะทุเรียนมาที่ร้านสิงไลท์แม็กซิมาสองกันช่างและวิธีแปดริ้ว อันดับสองครับคุณทวีโกศลนันท์ขอเสียงปรบมือต้อนรับชายผู้มากด้วยความแข็งแกร่งกับอายุที่ไม่มีตัวเลขครับทวีโกศลนันท์ พี พี ที Performa Thailand ศรีสวัสดิ์ เงินติดล้อมาหาผมหน่อย
เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้
จับทุเรียนให้ดีนะครับ อายุไม่ พี พี ที Performa Thailand ศรีสวัสดิ์ครับ มอบถ้วยรางวัล ช่อมะกอก และแชมป์ทุเรียน และแชมป์ทุเรียน คนจัดเอาไปลูกเล็กก่อน ท่านนายกอรัญพงศักดิ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลวัด ปัทวีนะครับปัทวีนะครับ ครับและในรุ่นต่อไปนะครับรุ่นสุดท้ายนะครับของวันไม่เป็นไรครับเราจัดกันเองแล้วก็บอกอย่างนี้ถ้าเป็นจริงแล้วจะเอาวันที่คู่ผมประกาศให้เลยจะได้แก้ไขได้ทันนี่ประคองเดี๋ยวเราไปประกาศที่หลัง ถูกไหมครับโอเคครับรับทุเรียนไประวังคุณพิชัยทุเรียนลงเท้าอาหารการดีสองสามีภรรยาได้ทุเรียนกลับบ้านสองลูกอาหารดีเกรดเออร่อยด้วยนะ เราตั้งใจทำให้ดีๆคาแคร์ ไม่ต้องยกรถหนีน้ำให้มันลอยค้ำหลังคาไว้ขนาดนั้น เยอะไป นะครับแผนที่กบฏ แล้วพ่อมาเมื่อกี้คุณพ่อมาไปไหนคุณพ่อมาเมื่อกี้เห็นอยู่อยู่นะครับ เห็นอยู่เมื่อกี้นี้ เกิดเป็นที่หนึ่ง เพื่อรางวัล ทุเรียน นะครับโอ้โห รับไปและอันดับหนึ่งครับอนาคตไกลครับผมทำแล้วลายดี ถ้วยรางวัลช่อเงาะ ช่อเงาะจาก สวนของ ท่านอารันเองครับทุเรียนจากสวนของท่านอารันเองครับ ท่านนายกอรามโล เออ เออ แหมอย่างนี้เลย รุ่นต่อไปท่านนายกจะมอบสรุปรุ่นต่อไปสองล้อหลังโอเพ่นดีซี ที่การชมรมนะครับ แรลลี่ไทย แรลลี่คลอสแรลลี่ไทยแลนด์ อันดับสามครับ คุณธัญมัยชัยชนานันท์นะครับโอสถานันท์ อันดับสองสุกัญญาตันกลาง ชอบที่อะไร เรียกตันผมชื่อตันเฉยๆ นะครับก็บางทีทั้งชื่อนามสกุลคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็อ่านไปทางอ่านได้หลายแบบนะครับก็อาจจะผิดพลาดบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับทุกทุกท่าน ช่อประกอบเงาะ แอนทุเรียน คุณรุ่งโรจน์ เนรบายช่อเงาะแอนทุเรียน สุดท้ายขอขอบคุณนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย
เราคงจะได้สมใจ
จ๊ะจะบอกให้
มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา
สุดท้ายนะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ สามเกียร์แบตเตอรี่ครับ
เส้นชัย
ทักษิณเทอร์โบ
ไม่มาต้องไป
เต็มรถ
หามัน
รัก เซอร์วิสนะครับ
รางวัล
สหการประมูล
มีไว้ให้คน
เอโม
ตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ